ที่เสาไฟ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเกาะหมวกเที่ยวครับผมในทริปนี้เราเดินทางกันต่อกับ Gpx Tuscany นะครับคราวนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสู่ป่าแห่งบ้านหาดงิ้วนะครับโดยวันนี้นะครับผมกับตั้มจะเดินทางลุยเข้าไปในป่าจริงๆเลยนะ
เรามากันสองหน่อนะครับเบรก ไม่น่าใช่
แล้วมาดูว่าเส้นทางที่เราจะไปจะประสบพบเจออะไรนะครับในการเดินทางก็มีรูปแบบในการผจญภัยเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันในทริปนี้ได้เลยครับผม
โอเคหาตั้มไป นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่ป่า แล้วดูที่ว่าจะไปถึง แม่น้ำน้อยไหม ซึ่งพี่เขาบอกว่าไปไม่ถึง นี่ก็มีแต่ป่า แต่นี่ถนนดีอยู่นะข้างหน้าเราวิ่งเข้ามาในป่ากันซึ่งผมก็จำทางไม่ได้ด้วย นะเพราะไอ้คนที่นำทางมาที่แล้วก็ไม่มานะ โอ้ยไร่ข้าวโพดสองข้างนี้ เอ๊ะ เอาแล้วไง ซ้ายหรือขวา เอาแล้วไง น่าจะนี้น่าจะนี้ ทางยางนั่นเลย แต่ว่าเส้นทางมันจะต้องอ่า ลัดเลาะ ฝั่งที่เป็น อ่า แม่น้ำนะ แม่น้อยไปเรื่อยๆ แล้วเราจะไป สู้น้องทัสคันนี้ โอ้โหมาถึงกลางป่ายางเลยนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเลาะไปเรื่อยๆนะเพราะ ผมจำเส้นทางหลักไม่ค่อยได้นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรายังเห็นเป็นเสาไฟอยู่เนี่ยมันก็น่าจะยังคงเป็น จุดที่เขาเรียกว่าไงยังเจริญอยู่นะครับก็ยังแบบมีถนนหลักอยู่ ฉะนั้นก็ยังไม่ค่อยน่าวิตกกังวลว่าจะหลงนะครับ ก็คือเรามารถเล็กนะก็เลาะมาเรื่อยๆนะครับมาได้เรื่อยจริงๆจริงๆนี่ถ้าเอาคันใหญ่มาก็จะ อาจจะท้อได้นะครับเนี่ยออกมาก็ยังเป็นบ้านชาวบ้านเรื่อยๆนะครับครับผมเท่าที่ผมจำว่าเส้นทางที่เราเคยมาเนี่ย <laughs> เราก็ต้อง ค่อยๆไปนะ ก็เปิดแมปนะเพื่อนๆใครอยากมาก็ลองเข้ามาที่บ้านหาดงิ้วแล้วก็เลาะมาด้านหลังตามคลิปเลยนะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่รถคัสคานี่เนี่ยเจอพอเจอเส้นทางกระแทกกระแทกแบบนี้ช่วงรถมันสั้นนะมันค่อนข้างจะแบบ ขึ้นมือเยอะไปนิดนึงทรมานพอสมควรนะ อาจจะมาไปเรื่อยๆครับไปกับสมตั้มนะตั้มนำอยู่นะตอนนี้ หินลอยนะครับโอ้โหข้างหน้า เขาป่าไผ่ครับ แท็กป่าไผ่ครับ มองลายดีๆครับ โอ้โหเขียว ว้าได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวหลังพาแอฟฟี่มาซิ่งมั้งครับตรงนี้น่าจะขับได้อยู่นะ
อย่างงามฉันอยู่อุโมงค์ไผ่ ล้อมรอบด้วยไผ่
ไปมั่นใจในระบบ มั่นใจในระบบรถ โอ้โหเป็นไง เอ๊ะไม่สายไฟหายไปไหนแล้วอะต้นต้นเสาไฟฟ้าหายไปแล้วอะ เออ ผมไม่เจอชาวบ้านโชคดีอุ่นใจ <laughs> อ่า หัวหน้าคมกันนะ โอเคครับไปต่อ โอ้ยฉากหลังสวยอ่ะ โอ้โหเขาสวนเขาอ่ะ เฮ้ยทางสวยอยู่นะ โอ้โหสวนสวน เฮ้ยมันต้นอะไรวะเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย
ฮะ
ต้นต้นอะไรวะเนี่ย
ทุเรียนครับ
อ๋อนี่ทุเรียนเหรอมันเตี้ยเหรอ
ใช่ทุเรียนเขากำลังปลูกนะ
นี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย ขับเข้าไปก่อนไหมไม่เมื่อกี้น้องเขาก็หน้าตาคมๆเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ผมอยู่
ฮะชาวสวนนะ
เข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
ครับผม
สมตั้มนำไปเลย ลุงหรือพี่ หรือน้อง
อ่าเส้นนี้มันวิ่งไปทะลุไหนได้ครับ
ซ้ายซ้ายหรือขวาพี่ ได้หมดเลย โอเคได้หมดเลยเดี๋ยวไปเจอข้างหน้า ได้หมดเลย let's go
ขอบคุณครับ
ชันนะ โอ้โหดู ซ้ายซ้ายไปเลย มันจะทางมันจะหมดนะนี่ไม่ใช่ทางที่ผมมาตอนนั้นแล้วนะเนี่ย โอ้โหวิวดูวิวดูวิว โอ้โหโอ้ระวังระวังระวังทิ่มเท้าผมเพิ่งดูคลิป รถฝรั่งโดนไม้ทิ่มเท้าโหดจัด โอ้โหโอ้โหโอ้โห โหดูหน้าผายังสวย โอ้โหนี่คือต้นทุเรียนหมดเลยนะครับเนี่ย ดูดิเขาทำแบบ ปลูกแบบ หมดเลยนี่ทุเรียนล้วนๆนู่นมีบ้านมีคนอยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง <laughs> เขาเห็นเราไหมนะ โอ้โหปะ โอ้ย โหแท็กนี้ยาวๆเพื่อนๆทริปนี้นะครับกับการเดินทางกับทัสคานีแบบสายสไตล์แบบ adventure เข้าสวนเข้าไร่ชาวบ้านเขา อื้อหือ ลากไม้ครับ ตั้ม เอาตรงไหม
นะครับ
มันไม่ใช่นะเนี่ย
ผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งเลาะเลาะเลาะไปโน่นแหละ
เดี๋ยวหาทางออกก่อนผมว่ามันน่าจะผิดตั้งแต่ที่เราเลือกที่จะเลี้ยวขวาเข้ามาจริงๆน่าจะเป็นซ้ายหรือเปล่า ตั้งแต่ตอนนู้น
มาจากเปล่า
ตั้งแต่ก่อนจะเข้าสวนยางอะ
อ่า
อ่ะแผนที่มาช่วยเหลือประชาชนก่อน เข้าป่าเลยนะครับเนี่ย ว้าวเขาอะเนี่ย ติด โอเค โห รถมันใช่ที่รถคันนี้ไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ผู้เตยปะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทะลุมาฝั่งไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ น่าจะผิดลายแล้วครับตอนนี้ผมว่าผิดมาไกลแล้วแต่ว่า ลุ้นว่าข้างหน้ามันจะตัดเข้าถนนหลักได้นะครับตอนนี้ลายทางหายไปแล้ว มันน่าจะ หมดแล้วเนี่ย อะไรอุ้ย โอ้ โอ้ย นี่กลางป่าเลยครับ โอ้ย ตาม อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ย
ข้างหน้าเหมือนบ้านคน
มีบ้านคนเหรอ
เงาเงาเหมือนบ้านคน โน่นโน่นมองไป
พักก้อนพักก้อน
คิดว่าทางนี้ไปได้ เนี่ยลงนี่ไปแล้วไปตัดโน่นเห็นไหมโน่นไปโน่น
เห็นมีรอยล้ออยู่นะ
อ่านะไป
แต่นี่คือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้คือกับคราวที่แล้วนี่คือไม่ใช่นะ
ตายโหง
บันเทิงไหม
โอ้ไปตัดต่อลวกแล้วหลังแหลมๆก่อนดีกว่าไหม หาล่าอะไรแถวนี้ไม่กินก่อนไหมเดี๋ยวเพื่อน
อยู่ไหนนี่นี่ลายมันหายไปแล้วเนี่ย ลายถนนไม่มีแล้วนะ
คือไม่คานไม่ตรงนั้นที่เขาบอกว่าตัน
เขา
ที่เนี้ยเขาบอกว่ามันตัน
ไม่ได้บอกว่าไปได้เหรอ
เขาบอกว่า มันตันแล้วใจก็บอกไปเออไปได้
ผมได้ยินว่าเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวไปได้ทั้งคู่
เขาบอกว่ามันตัน โอ้เข้ามาข้างในแล้วมันตันมัน
โอ้อ่ะเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน เอาแล้วครับท่านผู้ชม นี่เรื่องจริงนะไม่ได้ตลกนะ
เขาบอกว่า
ยางเยิงรั่วไปเนี่ย
เอาเอาดีๆนะผมว่าผมเหยียบ ลดความร้อนผมขึ้นด้วยเร็วเนี่ย
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
พัดลมมันทำงานอยู่
จอดกันจอดกันโอ้ย ตอนนี้เรากำลังหลงทิศครับผม เราค่อยไปตั้มต้องรีบถนอมรถก่อนถนอมรถก่อน อ่าเราจะวิ่งตามรอย ด้านหน้าไปแล้วก็จะมีเห็นวัวสองตัวนะครับเราก็จะ มีความเชื่อว่าน่าจะมีคนดูแลอยู่ โอ้โห วัวมองด้วยความสงสาร ไปเลาะเลาะออกเลย พี่วัวหลบก่อน มีเจ้าของบ้านแถวนี้ไหมเนี่ย ดูทางครับ โห สมรรถนะสมรรถนะเลยครับชั่วโมงนี้ เอาแล้วไง พวกนายไม่บอกทางเราเลยอ่ะ แล้วลงไปแล้วต้องเทขึ้นเหรอ โอ้ ตั้มมันจะขึ้นได้เหรอวะ โอ้ นี่เอาคันใหญ่มานี่เศร้ากันนะ ได้ได้ได้ ขึ้นไปบนเนินดีกว่า วัวก็เริ่มจะปิดแล้วครับ โอเคเจอทางแล้ว โอเค ทางนี้ หรือทางนู้น ทางนี้ไหม
ใช่อันนี้ทางรถ
ไป เพราะเขาน่าจะเอามาให้อาหารมาให้วัว แล้วก็เข้ามาที่ป่ายางครับ เอาละครับไม่น่าเลยครับท่าน โอ้โหร่อง มีใครอยู่ไหมครับ นี่ที่ที่เขาทำยางครับ โอ้โห เอาดิเอาดิ บ้านคนเจอบ้านคน ถามทางก่อนถามทางก่อน มีคนอยู่ไหมเนี่ย มีสวยครับ มีใครอยู่ไหมครับ ค่อยๆไปตามทางก็ได้ตั้ม
ทางใหญ่
เออ นี่มีคนอยู่มีคนอยู่ ออกได้ไหมครับ
ออกนี่ไปเลี้ยวขวา ครับแล้วไปโผล่ที่ไหนอะครับ
จะไป น้ำน้อยครับ แม่น้ำน้อย ขวา โอเคแต่เนี้ยตอนนี้ออกออกได้ใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับ
ตามขอบคุณครับ
โอ้โห สุดๆเลยครับ อะไรก็ไม่รู้ เจอวงเจอวัวด้วย เอาวัวพี่นะ ขอบคุณครับไป อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โห โอเคทางนี้ โอ้มีหน้าหินด้วยสวยจัง โอเค โอ้โห ไปไปเจอถึง โอ้โห
เจอทางกูแล้ว
ผมว่านะถ้าเราวันนี้เราแยกสายตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ มันก็จะมาตรงนี้แหละ
น่าจะ แล้วทางไหนต่อ
นี่ดิ
เอาไป ถูกทางนะ
เนี่ยทางมันประมาณนี้ผมจำได้ เล่นน้ำก่อนไหมเล่นน้ำ เออมันต้องแบบนี้ โอ้โหแล้วเราก็หลุดพ้นมาอุ้ยหลุดพ้นมาแล้วทุกคน เป็นไงตั้มวันนี้ปลดปล่อยไหมปลดปล่อยดวงวิญญาณ <laughs> โอ้โห เฮ้ยน้ำมันเหลืองนะ โอเคเดี๋ยวพักกล้องแป๊บนึงนะกล้องร้อนจี่เลยตอนนี้ถ่ายเยอะมากตอนนี้ สรุปเราคือเราหลงเข้าไป โซนที่หลังเขานี่นะโอ้โหหลอนจัดนะครับตรงนู้น เดี๋ยวนี้ได้เป็นทางสบายๆแล้วเดี๋ยวจะตัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปเจอกับอีกหนึ่งจุดก็คืออ่า แม่น้ำน้อยแล้วไปหาให้เจอเราจะหาแม่น้ำน้อยให้เจอนะโอเค